ครับทุกท่านครับ การที่ผู้คนจะประสบความสำเร็จได้นั้นต้องมีปัจจัยที่นำไปสู่ความสำเร็จ ครับวันนี้ผมอยากจะบอกว่า บริษัทของเราได้สร้างเครื่องมือและนำมาซึ่งความสำเร็จที่เป็นปัจจัยที่ทำให้ผู้คนนั้นสำเร็จโดยไม่ยาก วันนี้ผมได้สร้างกลยุทธ์คิดกลยุทธ์ที่จะนำพาผู้คนไปสู่ความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการหาสินค้าใหม่ๆ การมีเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เป็นเทคโนโลยีออนไลน์ที่ทำให้ทุกคนสามารถแปลงรายจ่ายของผู้คนกลับมาเป็นประโยชน์ของท่าน การที่ผมมีjoinmart ซึ่งเป็นเครื่องมือและเป็นช่องทางที่ทำให้ทุกคนนั้นสามารถขยายตลาดแบบไร้ขีดจำกัด ทั้งหมดนี้ถ้าท่านได้สามารถเอาทั้งสองสิ่ง ความสามารถของท่านบวกเครื่องมือและกลยุทธ์ที่บริษัทได้สร้างขึ้น แล้วก็ ทำอย่างต่อเนื่อง ผมมั่นใจเหลือเกินครับว่าท่านจะประสบความสำเร็จโดยไม่ยาก อยากเชิญชวนทุกท่านครับ เข้ามาเรียนรู้และได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งที่บริษัทได้สร้างขึ้น
เริ่มต้นด้วยการสมัครเข้าเป็นสมาชิกของบริษัท และเริ่มใช้สินค้าด้วยตนเอง นี่คือวิธีง่ายๆ ที่จะทำความรู้จักและประทับใจกับคุณภาพของสินค้า เพื่อให้สามารถแนะนำสินค้าต่างๆ ให้แก่ผู้สนใจได้อย่างถูกต้อง และมีความมั่นใจในการนำเสนอ การแนะนำสินค้าให้แก่ผู้อื่น นอกจากจะเป็นการบอกต่อสินค้าคุณภาพดี ให้แก่คนรอบข้างแล้ว ยังเป็นการเริ่มสร้างเครือข่ายผู้ใช้สินค้าของคุณเองอีกด้วย และเมื่อผู้ใช้สินค้าในเครือข่าย มีการบอกต่อให้แก่ผู้อื่นไปอีกเป็นลำดับ นั่นคือการเกิดรายได้อย่างต่อเนื่องของทั้งเครือข่าย ยิ่งคุณสามารถสร้างเครือข่ายผู้ใช้สินค้าได้กว้างขึ้นเท่าใด คุณก็จะยิ่งได้รับการแบ่งปันผลกำไรจากบริษัทมากขึ้นตามลำดับขั้นเช่นกัน นอกจากที่คุณจะได้รับผลกำไรอย่างต่อเนื่อง จากการสร้างเครือข่ายผู้ใช้สินค้าของคุณตามข้อกำหนดของบริษัทแล้ว คุณยังจะได้รับประกาศเกียรติคุณต่อความสำเร็จในระดับผู้นำคือ ระดับ Manager ระดับ Director และระดับ Presiident แผน Balance Team และถ้าเครือข่ายผู้ใช้สินค้าของคุณมีการรักษาระดับการใช้สินค้า มีการสร้างเครือข่ายผู้ใช้สินค้ามากขึ้นตามข้อกำหนดของบริษัท นอกจากที่คุณจะได้รับผลกำไรที่เพิ่มขึ้นแล้ว คุณก็ยังจะได้รับการประกาศเกียรติคุณ ในตำแหน่งผู้นำระดับที่สูงขึ้นไป คือระดับ Manager ระดับ Director และระดับ Presiident ในแผน Twin Network นอกเหนือจากรายได้ซึ่งเพิ่มพูนจากการสร้างธุรกิจและเกียรติรางวัลต่างๆที่คุณได้รับ คุณยังมีโอกาสในการเพิ่มเติมประสบการณ์ของชีวิตด้วยการฉลองความสำเร็จกับการเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วโลก ซึ่งบริษัทจัดขึ้นเป็นประจำอีกด้วย ด้วยกลยุทธ์ทางการตลาดที่แตกต่าง ซึ่งจะเอื้ออำนวยให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่สมาชิก บริษัทเจริญโอสถอินเตอร์เนชั่นแนลเน็ตเวิร์กจำกัด จึงได้พัฒนาร้านขายตรงสะดวกซื้อภายใต้ชื่อ joinmart ขึ้น เพื่อเป็นช่องทางในการกระจายสินค้า และเป็นเครื่องมือที่จะช่วยเพิ่มความง่าย ในการบริหารเครือข่ายผู้ใช้สินค้าให้แก่สมาชิกทั่วประเทศ